คุณผู้ชมครับโควิด สิบเก้า ได้ตีแผ่ให้เห็นถึงปัญหาเรื้อรังที่เกาะกินสังคมกัมพูชามายาวนานนะครับหลังจากหนี้สินที่พุ่งสูงขึ้นในช่วงวิกฤตโรคระบาดทำให้เด็กๆต้องออกจากโรงเรียนเพื่อหางานทำใช้หนี้ของครอบครัวติดตามกับคุณทิพย์ตะวันธีรนัยพงศ์ในสารคดีเชิงข่าวโควิด สิบเก้า วิกฤตเปลี่ยนโลกตอนที่สองเกี่ยวกับชะตากรรมของเด็กยากไร้ในวิกฤตโควิด สิบเก้า ครับ
การได้เรียนหนังสืออาจเป็นแค่เรื่องปกติของใครหลายๆคน แต่ในกัมพูชาไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนจะได้รับโอกาสนี้ การมาถึงของโควิด สิบเก้า นอกจากจะทำให้ต้องปิดโรงเรียน ยังส่งผลให้เด็กส่วนหนึ่งต้องออกจากโรงเรียน เพื่อมาทำงานช่วยเหลือครอบครัวหารายได้
ខ្ញុំចង់ធ្វើគ្រូតែខ្ញុំនេះខ្ញុំចង់រៀនកូនសិស្សឲ្យខ្ញុំចេះដូចគេដូចឯងដែរ។
เมาสุคมเด็กชายวัย สิบเอ็ด ปี ชื่นชอบการมาโรงเรียนมากกว่าอยู่ที่บ้าน ส่วนหนึ่งเพราะเขาจะได้เจอกับเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ทุกวันที่เด็กคนนี้จะมีความสุขเหมือนอย่างวันนี้ โควิด สิบเก้า ซ้ำเติมความทุกข์ยากของชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยนะคะ ซึ่งรวมถึงครอบครัวเมาค่ะ ซึ่งไม่มีแม้กระทั่งบ้านให้กลับไปพักพิงนะคะจะมีก็เพียงแต่กระท่อมหลังนี้ค่ะ ที่เพื่อนบ้านใจบุญยกให้เป็นที่อยู่อาศัยเป็นการชั่วคราวของครอบครัวนี้ค่ะ
រួមទៅបើអត់ខ្វល់អត់កើតព្រោះអីគាត់មានប្រគល់រកស៊ីមានតែពីរនាក់ហើយបីនាក់បងប្អូនមកថាយើងអត់ហ៊ានលះបង់រៀនយើងអត់នៅមើលប្អូនគឺយើងជំពាក់គេយើងអត់មានអ្នករកលុយសង។
ហើយបើថាយើងដែលរបៀបថាយើងលះបង់ដែលរៀនហ្នឹងមកជួយមើលប្អូនដែលជំនួសម៉ែម៉ែទៅរកស៊ីនឹងក៏ថាផលប្រយោជន៍មួយដែលអាចជួយម៉ែបានទៅមុខម្ដងតិចម្ដងតិចបើទៅរៀនក៏ពិបាកបើទៅរៀនអត់មានអ្នកមើលប្អូនហើយបើថារៀនចង់ចេះអក្សរគឺចង់ចេះចង់ហើយតែគ្រាន់តែថាលះបង់
ช่วงไหนที่ยังไม่มีใครจ้างไปทำงาน งานประจำของเธอในแทบจะทุกเช้า นั่นก็คือการออกไปขุดหามันเทียนตามป่าในละแวกบ้าน และถ้าวันไหนโชคดี เธอจะขุดมันเทียนได้ สอง กิโลกรัม สามารถนำไปขายได้กิโลกรัมละ ห้าพัน เรียวหรือประมาณ สี่สิบสอง บาท บางส่วนนำมากินประทังชีวิต หรือนำไปแลกเป็นข้าวสารมาเก็บเอาไว้
ទីមួយអត់បានធ្វើការទីពីរម៉ែឈឺទីបីអត់មានចំណូលចូលហើយអត់មានលុយទៅទិញថ្នាំពេទ្យឲ្យម៉ែអត់មានលុយទិញអង្ករឲ្យហូបបាយហើយពិបាកត្រង់អត់មានលុយទិញអីមកហូបអីហូបជួនកាលកាលកូវីដនោះជួនកាលអត់មានបាយហូបទៅបបរមួយថ្ងៃបីពេលក៏មានពិបាក។
ผลการศึกษาจากสันนิบาตกัมพูชาเพื่อการส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชนหรือลิคาโดพบว่า นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงเมื่อต้นปีที่ผ่านมา หนี้ของชาวกัมพูชาเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาท ชาวกัมพูชามากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คน ต้องขายที่ดินเพื่อใช้หนี้ตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ขณะที่การใช้แรงงานเด็ก รวมถึงการให้เด็กออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานใช้หนี้ กลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมกัมพูชา เฉพาะที่กำปงสปือเพียงจังหวัดเดียว พบว่ามีเด็กต้องออกจากโรงเรียนมากถึง แปดพันเก้าร้อยสิบสอง คน
បើយើងធៀបមើលទៅគឺចំនួនការកើនឡើងនេះគឺចន្លោះនៃការឆ្លងកាត់នៃបរិបទ កូវីដដប់ប្រាំបួន អញ្ចឹងនៅពេលដែលបញ្ហា កូវីដដប់ប្រាំបួន ពលរដ្ឋទាំងអស់ជួបនឹងវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចអញ្ចឹងហើយគាត់អឺដោយសារចំនួនវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចនឹងហើយបានឃើញថាចំនួនកម្ចីហ្នឹងមានការ
ภาพรวมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกัมพูชา อาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ด้วยสถานะทางการเงินของประเทศนี้ทำให้โควิด สิบเก้า กลายเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤต กัมพูชาเผชิญการแพร่ระบาดรุนแรง สาม ระลอกแบ่งตามคลัสเตอร์ค่ะ ซึ่งที่รุนแรงที่สุดคือคลัสเตอร์ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ยอดผู้ติดเชื้อพุ่งสูงจาก สามร้อยเจ็ดสิบแปด คนในปี สองพันยี่สิบ เป็นมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และมีผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เป็นคนแรกของประเทศ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมปีเดียวกัน สถานการณ์ในรอบนี้ทำให้รัฐบาลต้องสั่งปิดกรุงพนมเปญและเมืองข้างเคียงในวันที่ สิบห้า เมษายน ชาวกัมพูชาจำนวนมากไม่ทันตั้งตัวรับมือ โดยเฉพาะคนหาเช้ากินค่ำไปจนถึงคนในพื้นที่นอกคำสั่งล็อกดาวน์ด้วย
They need to live, they need to work, they need to get the income in order to, you know, feed their family, okay? Yeah. So this is we call like a stomach. So that's why it's kind of uh, the words that we use here, balancing between your stomach and your lung.
โควิด สิบเก้า นอกจากจะเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คน และทำให้ทั่วโลกต้องเผชิญกับภาวะโกลาหลแล้ว ยังตีแผ่ให้เห็นถึงปัญหาเรื้อรังที่เกาะกินสังคมมาช้านาน ขณะที่เด็กๆที่ต้องกลายมาเป็นแรงงาน ก็ไม่ใช่กลุ่มเปราะบางเพียงกลุ่มเดียว ที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตในครั้งนี้